หนึ่งคันที่สวยน่าใช้นะครับ คันนี้รถสวยซื้อได้ผมเชียร์เลย Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 ผลิตเดือนธันวานะ ออกป้ายแดงอ่ะปี 19 ทะเบียน 238 รถหน่วยงานปลอดศูนย์มือเดียว เข้าศูนย์ทุกหมื่นโล มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับ สวยน่าใช้ประวัติศูนย์แบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 นี่ใบประวัติศูนย์อยู่ครบๆ เลขไมล์แค่130,000นะครับ แต่คุณได้รถแบบนี้ไปใช้งานต่อนะครับ ราคาลงมาจากป้ายแดงอ่ะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ สวยน่าใช้ประวัติศูนย์เกือบได้เป็นปี 19 เลยนะ 18 ผลิตปลายปีจด 19 คันนี้สวยน่าใช้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 400,000 กับอีก 9,000 บาท ใครสนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจอัลติสมือ 2 วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี มีรถเข้าใหม่1คันนะที่สวยและน่าสนใจ ผมยังไม่เคยถ่ายรีวิวลงช่องนะ ใครสนใจ Altis 1.6 รุ่น G ปี 18.19 นะครับ คันนี้พิเศษตรงที่มันเป็น 18 แบบปลายๆนะครับ ก็คือผลิตเดือนธันวานะครับ แต่ออกป้ายแดงอ่ะตอน 19 รถเขาผลิตเดือนธันวาปี 18 แต่ออกจากโชว์รูมนะครับ ออกจากป้ายแดงอ่ะปี 19 เป็นรถหน่วยงานมือเดียวแท้ๆปลดระวางนะครับประวัติศูนย์เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับ แต่ที่พิเศษมาก็คือหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ก็คือกระจังด้านหน้าแบบนี้นะ ปกติ 1.6 รุ่น G จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นยกเซตนะครับ ก็คือเป็นไฟตัดหมอกเปลี่ยนทั้งกรอบเลยนะครับ มาติดให้แล้วแบบพวกตัว S นะครับ สวยน่าใช้นะ ทะเบียนก็จำง่าย 238 ทะเบียน 3 ตัวสวยจำง่ายนะครับ จอดที่ไหนก็จำได้ว่าเป็นรถเรานะครับ ทะเบียนมันแบบแค่ 3 ตัวนะครับ คันนี้ 400,000 กับอีก 9,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 130,000 พอดีนะครับ ไมล์ 130,000 พอดีเข้าศูนย์ทุกหมื่นโล สวยกริปนะ ก่อนถ่ายเนี่ยผมเช็คสภาพให้แล้วนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ สีปกตินะครับ แล้วก็สวยน่าใช้นะ พร้อมใช้เลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เอาไปล้างอีกทีนะครับ สามารถขับออกจากบริษัทได้เลย เพราะปรับสภาพให้พร้อมใช้สวยสมบูรณ์แล้วนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาท ตลอดสัญญา สวยน่าใช้มา เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ 2 เส้นแบบนี้นะครับ เป็นโฉม minor change โคมไฟ multi reflector เป็นโฉมแรกของ 1.6 ที่มีไฟ daylight ในตัวแล้ว สันเหลี่ยมคมนะครับของฝากระโปรงสวยน่าใช้มากๆนะครับ รับประกันนะซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ เพชรยนต์เปิดทำการมา 24 ปีแล้วนะครับ ความไว้วางใจความน่าเชื่อถือนะครับสำคัญที่สุดแล้วในรถมือ2นะครับ และราคาก็ดีนะครับ ราคาเพียงแค่ 400,000 กับอีก 9,000 ได้ปี 18 นะครับ ผลิตเดือนธันวาจด 19 ออกโชว์รูมป้ายแดงอ่ะปี 19 สวยน่าใช้แบบนี้ เอามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทตัวล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็ก 16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียม ดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง 4 ล้อ ยางดันลอปนะครับ คันนี้ได้ยางปี 22 นะครับ สัปดาห์ที่ 24 ปี 22 นะครับ ก็ใช้งานได้เยอะนะครับ เพราะอะไร นี่ดอกยางสะพานยางเหลือเยอะนะ เดี๋ยวเป็นครึ่งข้อนิ้วนะครับ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi 1,600 cc กระจกพับข้างนะครับได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้แล้วล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเองนะอ่ะด้านข้างสันเหลี่ยมคมสังเกตนะผมเดินห่างออกมาสัก3 เมตรคุณเห็นไหมสันประตูบนและล่างนะครับสวยน่าใช้สวยสมบูรณ์อ่ะ ด้านหลังโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแบบนี้เลยใครอยากได้อัลติสมือ2สักคันนะให้คันเนี้ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของพี่ๆนะครับด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีก2จุดทะเบียนสวยจำง่ายโลโก้ต่างๆอยู่ครบๆเลยนะไฟท้ายได้เป็น light guiding ท้ายเนี่ยเป็นตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะครับตัวล็อกไฟฟ้านะไม่ได้เปิดแบบไฟฟ้าก็คือเขาจะล็อกเอาไว้ท้ายเนี่ยเปิดได้3จุดก็คือตรงนี้สลักในตัวรถและที่รีโมทนะครับกดค้างก็เปิดท้ายได้เหมือนกันมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูพาชมโครงสร้างหลักทางด้านหลังหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับซีลซิลิโคนสปอตแมนอาร์คนะครับแบบนี้เดิมๆซีลเดิมมันต้องเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วมันเอาเล็บจิกเนี่ยมันจะไม่แข็งไปไม่นิ่มไปถ้าเราเจอนิ่มนิ่มแบบนิ่มเลยนะครับแล้วก็ปูดๆอันนั้นคือฝาท้ายเขาทำใหม่นะแต่คันนี้เดิมนะก็ไฟหลังก็แท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับตรงนี้นี่รูระบายอากาศนะครับกลมๆไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่ฝั่งด้านในสีออกด้านๆเดิมๆข้างนอกสีเงาๆแบบนี้นะครับคือเดิมโรงงานนะถ้าเราเจอข้างในเงาๆมันทำมาท้ายมันน่าจะมีโดนมาบ้างแต่คันนี้เดิมแท้ 100% ไฟท้ายของแท้นะครับไทโคอิโตะ นะรูระบายอากาศซีลซิลิโคนนะครับอยู่ครบๆนะกระจกหลังของเดิมสปอตแมนอาร์คมๆชัดๆแบบนี้ไฟท้ายไทโคอิโตะนะครับของออกมาจากป้ายแดงเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนด้านหลังตรงนี้คันหลังตรงๆนะ สีออกด้านๆนะสีออกเทาด้านๆนะเหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีนี้เป็นสีพื้นนะครับถ้าเปิดมานะตรงนี้เจอแบบ สีออกแบบเขาเรียกว่า ดำเงานะครับเทาเงาเงานะครับเทาเงาเงานะตรงนี้เทาดำเงาเงานะห้ามซื้อนะครับมันโดนมานี่ตาปั๊ม310อยู่ครบๆพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะทางด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับมีล้อสำรองนะครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงโครงสร้างทางด้านหลังเดิมๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีรอยออกใหม่ไม่มีชนถึงโครงสร้างทางด้านหลังอย่างแน่นอนนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะคันนี้ให้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ชนถึงโครงสร้างคืออะไรเนี่ยเขาจะชนถึงตะกี้ที่ผมเปิดให้ดูคือตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างใช่ไหมแต่การชนตรงเนี้ยมันเป็นการไม่ให้ชนถึงโครงสร้างนะครับก็ถ้ามีโดนมีอะไรก็เก็บสีเรื่องปกตินะแต่จะไม่ถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วไฟท้ายแท้เดิมแบบนี้นะใครอยากได้นะครับอัลติสมือสองสักคันนะครับแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจเอามาดูฝั่งนี้กันบ้างโป่งซุ้มล้อหลังฝั่งนี้แนบชิดสนิทตัวล้อนะครับได้ล้อแม็ก16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียมบอดี้ฝั่งนี้นะครับสวยสมบูรณ์เลยใครสนใจนะทักไลน์ผม ID PEK152 หรือไลน์หรือโทร 0659513374 โทรเข้าเบอร์นี้นะครับ add ไลน์เข้าเบอร์นี้ผมตอบเองนะครับไม่ต้องผ่านใครผมตอบเองผมให้คำแนะนำด้าน Altis กับพี่ๆเองเลยอยากคุยกับผมอยาก รับคำแนะนำนะด้าน Altis นะครับผมมีในใจแล้วแหละว่าคันไหนน่าใช้ที่สุดเบอร์1เบอร์2เบอร์3เดี๋ยวแนะนำให้นะครับรถมันมีประมาณเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเลย Altis นะครับ40-50 คันนะครับเรียงไปแบบนี้คันไหนน่าสนใจอันดับ1อันดับ2อันดับ3เดี๋ยวผมส่งให้ดูก่อนนะครับสนใจ Altis นะต้องเพชรยนต์นะครับเจ้าใหญ่เจ้าตลาดนะครับมีให้พี่เลือกชมเลือกใช้แล้วเราคัดรถแค่เกรด A เข้ามารับประกันนะครับรถสวยซื้อได้นะต้องมาที่เพชรยนต์มาดูด้านหน้านะครับมาดูด้านหน้าตรงนี้เซ็นเซอร์นะครับนี่มีเปิดสามารถเปิดตรงนี้เนาะเอามือแตะแบบนี้นะครับมันก็จะเปิดเองแบบนี้เอามาดูด้านในกันบ้างมาดูด้านในกันบ้างด้านในเราเปิดมาเราเห็นด้านในก่อนเลยนะครับมีเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเบาะหนังนะเบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะครับแล้วก็มีนี่ใบประวัติเข้าศูนย์มาเช็คระยะจากศูนย์โตโยต้าตลอดนะ QC Part นะครับเช็คศูนย์มาตลอดพวกนี้รถหน่วยงานมีลำโพง tweeter ด้านบน กระจกเป็นออโต้ด้านฝั่งนี้นะครับแอร์หมุนกลมๆแบบนี้กระจกพับข้างและปรับไฟฟ้ามีให้นะด้านในนี่เบาะแน่นๆนะครับสะอาดสะอาดนะครับไม่มี รอยยวบรอยย้วยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆรับชมด้วยนะสำหรับคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับ Altis 1.6 รุ่น G ที่สวยน่าใช้สตาร์ทนะครับชึ่งเดียวติดแอร์เย็นนะครับเลขไมล์แท้ไมล์เดิม 130,000 พอดีกับอีก100นะครับเอาประวัติศูนย์มีครบพวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับวิทยุเพลงดังแอร์เย็นสามารถต่อพวกบลูทูธต่อ USB ขออภัยนะแล้วก็ AUX ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพลงดังนะครับแอร์เย็นปกตินะครับแอร์ใช้งานแบบนี้ง่ายๆมันทนนะครับแอร์แบบหมุนมือแบบเนี้ยบอกเลยว่าทนนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะเป็น10ปีสบายๆอยากได้รถมือสองสักคันนะครับใช้อีกเป็น10ปีเนี่ยมาซื้อที่ไว้ใจได้สบายใจได้ซื้อที่เพชรยนต์นะครับคุณสบายใจอย่างแน่นอนเอานะด้านหน้าตรงนี้มี power outlet นะมีที่เปิดเป็นไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับตรงนี้เกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 Speed Change แบบ Fuel Shiftronic ให้แล้วได้นะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Entry แบบนี้นะครับสวยน่าใช้เบาะตึงๆแบบนี้ Airbag มีคู่หน้านะครับเสา A แล้วก็ที่เข่าคนขับนะครับมี Airbag ข้างหน้า5เบาะตึงๆแบบนี้นะแล้วก็ ในส่วนของตัวข้างหลังนะครับข้างหลังก็นั่งสบายแบบนี้เลยนี่ นะเบาะหลังนะครับตึงๆแน่นๆนะครับมีรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กนะครับเบาะสภาพดีนะครับไม่มีโดนมานะครับไม่มีแบบย้วยยับอะไรแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับคอนโซลสะอาดสะอ้านและข้อดีของรถหน่วยงานเขาจะไม่มีในส่วนของ ยันนะครับหรือรอยเจิมอะไรแบบนี้นะครับพรมเพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้มองไปด้านหน้าก็สวยน่าใช้กระเป๋าจิงโจ้ตึงๆนะไม่ค่อยได้มีเอกสารอะไรยัดไว้เยอะๆนะครับตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้2จุดนะครับเป็นแบบ USB นะครับข้างหลังตรงนี้มี Airbag ให้อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือ2ฝั่งซ้ายขวานะครับมี Airbag ให้แล้วนะครับ Airbag มีทั้งหมด7ใบเราจะหารถ C segment สักคันนะครับที่มี airbag 7ใบบอกเลยว่ายากนะครับแล้วถ้ามีก็คันเป็นล้านนะตอนนี้นะป้ายแดงอ่ะ800,000ปลายเนาะตอนนี้นะครับ400,000กับอีก 9,000 เองฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 บาท legroom เหลือเยอะนะอันนี้คือเซ็ตแบบนั่งจริงนะครับ legroom เหลือเยอะนะยืดขาได้ headroom ก็เหลือเยอะนะครับนั่งสบายหัวไม่ติดความปลอดภัยดีเยี่ยมผมแนะนำนะอย่าได้รถเก๋งกลางนะครับผ่อนประมาณ 7,000 ตลอดสัญญาเนี่ยราคาประมาณ 400,000 เนี่ยคุณมา Altis นะครับผมมั่นใจว่าคุณได้รถที่อึดถึกทนนะครับใช้งานยาวๆหลัก10 ปีนะครับสมมติตอนนี้คุณอายุสัก 45-50 นะครับใช้ยันเกษียณได้เลยนะสบายๆมาเดี๋ยวผมพารับชมนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันว่าคันนี้สวยเดิมน่าใช้ไงบ้างหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยสนิมกินนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยประแจขันไขขยับสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆอยู่ครบหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนี่เอาแผ่นตัวยางโหแน่นมากเดี๋ยวขออนุญาตดึง นะครับยางฝั่งนี้แน่นมากเอาสปอตเมนอาร์นะครับคมๆชัดๆย้ำนะคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับสวยน่าใช้เอาอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับผมแนะนำคุณได้คันนี้ไปอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับมาเดี๋ยวดึงฝั่งนี้กัน อ่ะนี่สปอตเมนอาร์นะคมๆชัดๆไม่มีพลิกคว่ำผมดึงตรงนี้ให้ดูนะครับ ให้รู้ว่ามันไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยทำสีซอกประตูมาแบบนี้นะครับรอยหนีบชุบเบาะสีอะไรต่างๆก็อยู่ครบๆนะเพราะอะไรเพราะถ้าเราเปิดตรงนี้มาเราเจอเป็นโป๊สีนะครับหนาๆเป็นดินสอพองหุ้มเนี่ยรถมันเคยพลิกคว่ำมานะครับห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับและเพชรยนต์ก็จะไม่เอารถแบบนั้นเข้ามาด้วยอ่ะมาเดี๋ยวดูฝั่งด้านฝั่งนี้กันบ้างนะครับตะกี้เราดูฝั่งด้านคนขับไปแล้วเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมฝั่งนี้กันบ้างนี่มองเข้าไปข้างในนะบอกเลยว่าสะอาดสะอาดและสวยน่าใช้มากนะครับเอ้านี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆแบบนี้สวยเดิมกริปนะสภาพดีมากนะครับไม่มีโดนทะเบียน3ตัวจำง่ายเป็นปี 18.19 18 คือปลายปีนะครับผลิตเดือนธันวาแบบนี้นี่ดูแผ่นเพลทผลิตเดือน December นะครับ18นะแล้วก็ออกจากโชว์รูมอ่ะปี 19นะครับก็เหมือนปี 19นั่นแหละคันนี้นะครับไม่เยอะด้วย 103,000 นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนและล่างแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับเอาเดี๋ยวดึงนะครับด้านข้างฝั่งนี้ให้รับชมกันสปอตเมนอาร์คมชัดมากนะครับสีเดิมทุกอย่างต้องบอกงี้รถเนี่ยถ้าเราจะเช็คแบบไวๆเนาะเราดูแค่ชนหน้ากับชนหลังแต่เช็คด้านข้างเนี่ยเราเช็คเพื่อ พิสูจน์ว่ามันไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดด้านหน้าให้พี่ๆรับชมกันสำหรับคันนี้ นี่อ้าว อึ๊บนะครับเดี๋ยวมาเช็คด้านหน้ากันนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยรถโดนไม่โดนดูยังไงนะคันนี้ไม่โดนแน่นอนเพราะว่าก่อนถ่ายเนี่ยเช็คให้แล้วเราเช็คตรงนี้กันก่อนนี่นะครับตัวคานหม้อน้ำข้างนะครับปั๊ม 3L หน้าไทโคอิโตะแบบนี้นะครับคือเดิมเฉดชิ้นนี้นะครับแล้วก็เฉดนี้นี่หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับมีรอยยางนะที่ถูกกระทบเท่ากับว่าคันนี้มันเป็นของเดิมจากโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนใหม่ตาปั๊ม3อยู่ครบเฉดเดียวกันปั๊ม 3R ไฟหน้าโคอิโตะแบบนี้น็อตซอกตรงนี้โคตรสำคัญนะครับหัวน็อตตรงนี้ห้ามแกะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเขาบอกว่าเขาจะแกะฝากระโปรงไปเก็บงานเนี่ยเขาจะแกะตรงนี้ แต่ถ้าแกะตรงเนี้ยคือชนข้างนะครับอันตรายนะครับอันนี้เดิมนี่ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบรูระบายอากาศต่างๆไม่มีเคาะไม่มีโป๊ะซีลซิลิโคนเรียบนะครับเรียบเป็นชิ้นเดียวเป็นการยิงจากหุ่นยนต์แบบนี้นะครับเขาไม่ได้ยิงโดยมือคนนะถ้ายิงโดยมือคนนะมันจะรอยหยิกๆหยักๆแล้วมันจะปูดๆหนาๆอันนี้คือยิงโดยหุ่นยนต์จากโรงงานโตโยต้านะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังก็อยู่ครบหัวน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตซอกฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขันไขขยับไม่มีรอยแกะคันนี้คุณได้ไปนะสบายใจได้คุณได้รถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม่ก็ไม่ใช้อีกเป็น10ปีอึดๆถึกๆทนๆนะครับยาวๆเลยนะมาดูด้านหน้ากัน คันหน้าตรงๆคมๆชัดๆนะโค้ดต่างๆที่มันมีสายไฟเนี่ยอันนี้คือสายไฟของไฟตัดหมอกนะครับเขาจะเดินผ่านตรงนี้นะสำหรับไฟตัดหมอกนะจะเดินผ่านตัวคันหน้าแบบนี้เอาสนใจก็ทักไลน์หาผม 0659513374 เครื่องยนต์ Dual VVTi 1,600 cc ประหยัดน้ำมัน 16.6 โลลิตรคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมเชียร์รถสวยซื้อได้ทะเบียน 238 Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 ผลิตเดือนธันวานะครับจด 19 ออกป้ายแดงออกจากโชว์รูมปี 10 ปี 19 นะครับต้นปีนะครับสนใจคันนี้เลขไมล์แค่ 100,000 กับอีก 3,000 เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลใบปอศูนย์อยู่ครบ 400,000 กับอีก 9,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,900 7,000 ประมาณเนี้ยนะครับ สวยน่าใช้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 065-951-3374 ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์โทรหาเบอร์นี้ add ไลน์หาเบอร์นี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาด้าน Altis กับพี่ๆเองก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเรายังมี Altis มือ2 Camry มือ2นะครับหรือ Civic แบบนี้เยอะมากประมาณ400 คันนะทั้งหมดนะครับมี Fortuner มีรถกระบะอยากได้รุ่นอื่นก็ทักมาได้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ